คนสำเร็จสามารถเล่าความล้มเหลวและความสำเร็จได้ แต่คนล้มเหลวไม่สามารถเล่าความสำเร็จได้ สวัสดีค่ะ Mints Day นะคะ พบและคุยกับมิ้น ในตอนนี้มิ้นมาชวนดาวน์โหลดความสำเร็จในชีวิตกันค่ะ โค้ชเล่าว่าการได้เลือกคือความโชคดี โอกาสที่ยิ่งใหญ่ของมนุษย์เราคือการได้เลือก เพราะความสำเร็จในชีวิตไม่ได้ขึ้นอยู่กับการทำงานหนัก แต่ขึ้นอยู่กับการเลือกค่ะ การเลือกเป็นสัญญาณการตัดสินใจในรูปแบบหนึ่ง ในแต่ละวันเราใช้คำคำนี้วนเวียนในการใช้ชีวิต ตั้งแต่ตื่นจนหัวถึงหมอน การเลือกจึงมีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตเราค่ะ และตลอดเส้นทางของชีวิตเรามีสองคำนี้ร่วมเดินทางไปกับเราตั้งแต่ออกเดินทางจนถึงจุดหมายปลายทางเสมอ อยู่ที่ว่าเราเลือกใช้คำไหนมากกว่ากัน คำแรกคือความเคยชิน และอีกคำคือการเปลี่ยนแปลง ในความจริงผู้คนโดยมากมักกลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะการเปลี่ยนแปลงเราอาจจะเสียสมดุลชีวิตบางเรื่อง เพื่อสร้างโอกาสที่จะก้าวขึ้นสู่สมดุลชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม เราอาจต้องลงมือทำบางอย่าง ต้องเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ต้องฝืน ต้องเจ็บปวดพัฒนาบางเรื่องในตัวเรา หากในวันนี้เราต้องการปลายทางชีวิตที่มีคุณภาพ ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า เราต้องพยายามขยายขีดความสามารถในการเปลี่ยนแปลง เราต้องอดทนต่อการฝืนในสิ่งที่อาจจะไม่คุ้นชิน ในชีวิตเรา เราต้องเลือกใช้คำให้ถูกต้อง เพราะถ้าใช้คำผิด อาจจะเป็นตัวรั้งเวลาให้เรารอการไปถึงปลายทางได้ล่าช้า การประสบความสำเร็จคือการเลือก วันนี้ก็อยู่ที่ตัวเราค่ะว่าเราจะเลือกอยู่กับความเคยชินหรือการเปลี่ยนแปลง เพราะการเลือกหรือไม่เลือกก็คือการเลือกอยู่ดี เราจะเป็นในสิ่งที่เราเลือก และเป็นผู้รับผิดชอบผลจากการเลือกด้วยตัวเองค่ะ ไว้ติดตามใน EP ต่อไปนะคะ ว่ามิ้นจะนำเรื่องราวดีๆอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ เคล็ดลับดีๆแบบนี้ ขอบคุณโค้ชขอบคุณทุกคน และเป็นพลังซึ่งกันนะคะ